เช้าวันศุกร์ครับก็ตอนนี้อยู่ที่เมืองนครศรีธรรมราช เดี๋ยวสักพักจะได้เดินทาง ต่อไป ที่ตลาด จันดีนะครับ ก็วันนี้นะครับเขาที่ตลาดจันดี ก็จะมีตลาด เช้ามือสองครับ ตลาดก็จะใหญ่มากครับท่านผู้ชม จากเมืองนครไปก็ประมาณสัก สี่ห้าสิบกิโลนะครับกว่าจะถึง ต้องข้ามภูเขา ไปสักประมาณสักหลายกิโลครับเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดของเมือง นครนะครับของภาคใต้เลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวสักพักนะครับจะขับรถไปเรื่อยๆนะครับชมบรรยากาศสองฝั่งทาง ก็ช่วงนี้นะครับก็อากาศเย็นหนาว มีหมอก ระหว่างการขับรถนะครับ ตอนเช้าๆก็ จะโล่งนะครับโล่งแบบไม่มีรถ ชมทิวทัศน์ภูเขา ธรรมชาติ สองฝั่งทางครับ เอฟ ซี ต้องใช้เวลาประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงครับ จากเมืองนครไป สู่ จันดี ต้องผ่านภูเขา ชมทิวทัศน์ บรรยากาศ ทิวทัศน์ที่สวยที่สุดใน ภาคใต้เลยนะครับช่วงนี้อากาศดีมาก เย็นฉ่ำครับก็การขับรถครับ เราไม่ต้องเปิดแอร์ ลดกระจกแล้วก็ขับ ชมวิว รับความหนาวเย็นตอนเช้าๆครับอุณหภูมิ โอ้โห ติดลบเลยครับช่วงนี้ มีร้านอาหารสองฝั่งทางครับ มีทั้ง สวนทุเรียนสวนเงาะ ผลไม้หลากหลายเลยครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่ชมวิว ชมทิวทัศน์ เขาเรียกว่า คีรีวงศ์ครับ ท่านผู้ชม อำเภอลานสกา เป็นจุดที่ ชมวิวที่สวยที่สุดเลยนะครับเพราะว่าต้องผ่านภูเขา สูงไปเลยครับ ถนนสายนี้ครับต้องไปออกทะลุ จังหวัดกระบี่สุราษฎร์ ก็ไปได้นะครับ ท่านผู้ชม ผมต้องขับชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าบรรยากาศเย็นฉ่ำหมอกภูเขาหมอก โอเคครับเดี๋ยวสักพักจะไปชมบรรยากาศที่ คลองจันดีตลาดเช้าวันศุกร์พร้อมๆกันนะครับ ไป
ครับก็ วันนี้ ขับรถมาที่ตลาดจันดีนะครับ นี่มาชมบรรยากาศในตลาดครับท่านผู้ชมเนี่ยครับบรรยากาศวัน ศุกร์นะครับที่ตลาดจันดีติดกับสถานีรถไฟเมืองจันดีเลยนะครับมีของขายมากมายผ้ามือสองผ้าใหม่ผ้า โอ้โหก็เปิดกระสอบกันเลยนะครับวันนี้ครับท่านผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวขับรถลงเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไป ชมบรรยากาศในตลาดดูนะครับว่า ในตลาดก็จะมีของขายอะไรกันบ้างครับเนี่ยครับอยู่ติดสถานีรถไฟเลยนะครับท่านผู้ชม นี่สถานีรถไฟจันดี ครับถ้าด้านขวาผมก็ จะไปกรุงเทพนะครับซ้ายมือผมก็จะไปที่ตลาดนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศ พร้อมๆกันนะครับว่า บรรยากาศที่ตลาดจันดีวันศุกร์นะครับวันศุกร์ตลาดเป็นตลาดเช้าครับนี่ครับตลาด ใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขับรถไปหาที่จอดรถก่อนนะครับ โอเคก็ได้ที่จอดรถแล้ว ผมในนู้นดีกว่า ผมขับรถมาถึงที่ ตลาดคลองจันดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะจอดรถ ลงไป ดู โอเคไป ชมก็ตอนนี้ผมเดินทางมาจากเมืองนครก็ มาถึงตลาดจันดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนู่นสถานีตลาดจันดีอยู่จุดนี้ครับสถานีรถไฟครับ กับบรรยากาศในตลาดครับท่านผู้ชมนู่น บรรยากาศในตลาดเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศดูไป อากาศก็หมอกโอ้โหอากาศสบายเลยครับท่านผู้ชม นี่ หลังจากที่ ชาวบ้านก็ได้เอินหมื่นนะครับเอินหมื่นก็ตอนนี้ ผู้คนมากมายเลยครับท่านผู้ชมผู้คนมากมายชาวบ้านก็ออกมาจับจ่ายตลาดนะครับ จับจ่ายตลาด กับที่ ตลาดจันดีนะครับท่านผู้ชมนี่ครับแต่คนเยอะมากครับวันนี้ครับท่านผู้ชม คนเยอะมากที่ของจะมีของขายสองฝั่งทางแล้วก็ด้านในด้วยนะครับท่านผู้ชม นะครับด้านในโดยรถรถจะวิ่งผ่านได้ตลอดแต่ว่าด้านในซอยก็มี จุดนะครับก็มีของเก่าพวกเสื้อผ้า เยอะแยะมากมายนะครับท่านผู้ชม นี่บรรยากาศ ของฝั่งนะครับท่านผู้ชม
สามารถมายื่นคำขออนุญาตได้ที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลจันดี มีนโยบายกำจัดระเบียบทางเท้า
นี่ครับร้านประพวกครับร้านประพวกเครื่องหนังนะครับมีเครื่องหนังร้านกระเป๋ามีครบเลยนะครับท่านผู้ชมมีครบมีกระเป๋า
ในการใช้ถนน
นี่ คนเยอะมากครับ ที่ตลาดจันดีครับคนเยอะมากๆครับ
นะคะเป็นรูปเจดีย์คว่ำนะคะ ซึ่งเจดีย์คว่ำก็เป็นนะคะ เราก็ต้องนึกถึงวัดธาตุน้อยนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่เป็นวัดที่สำคัญของพวกเรานะคะ เราก็ได้นำขนมปลานะคะมาห่อนะคะ เป็นองค์เจดีย์แล้วก็ประดับประดานะคะตกแต่งด้วยขนมจากเดือนสิบ ไม่ว่าจะเป็นขนมทอง
นะครับด้านในมีผ้ามือสองครับโอ้โหผ้าเยอะมากคนเยอะมากครับวันนี้ นะครับผ้ามือสองทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับทั้งเสื้อกางเกงพวก มีเยอะมากนะครับชาวบ้านก็เนี่ยเขามาจับจ่ายใช้สอยกัน เต็มเลย <laughs> ขายดีไหม ขายดีนะเนี่ยครับกางเกงโอ้โหนี่ครับเพียบเลยครับ นี่ครับกางเกงรีวาย เสื้อรองเท้า นะครับโอ้โห ชาวบ้านก็มาชุนเลย มาจับของกันนะครับมาซื้อของก็วันนี้เป็นวันพิเศษเลยครับเอิญก็ ทางรัฐบาลเขาให้มาแล้วคนละหมื่นนะครับหมื่นทั่วหน้า ชาวบ้านก็กระจาย เงินสะพัดนะครับท่านผู้ชมเงินสะพัดเลยแหละนี่ นี่ครับท่านผู้ชม โอ้โหคนเยอะมากครับคนเยอะมาก ครับที่มีผ้ามือสองครับผ้ามือสอง ชุดนอน เกงเด็กชุดเด็กเสื้อผู้ใหญ่ยี่สิบยี่สิบ นะครับยี่สิบยี่สิบมีครบเลยนะครับพวกกางเกง โอ้โหนี่ครับ เงินสะพัดเลยนะครับวันนี้ครับท่านผู้ชมเงินสะพัด นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ชมบรรยากาศในตลาดจันดีวันศุกร์นะครับนี่เสื้อผ้า นี่ครับโอ้โหนี่ครับร้านใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมร้านใหญ่เลย อยู่ติดกับสถานีรถไฟคลองจันดีเลยนะครับท่านผู้ชม วันศุกร์เช้าๆครับ เช้าๆทีมงานก็มาลงเสื้อผ้า มาเปิดกระสอบที่นี่ด้วยเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนี่ ของเยอะมากครับของเยอะมาก อืม ทองก็มีนะครับทอง ครับด้านล่างจะเป็นถนนนะครับถนนรถจะวิ่งผ่านไปมาได้สะดวกนะครับก็เนี่ยครับพวกรองเท้าครับท่านผู้ชม พวกรองเท้า สวยๆเลยนะครับ คู่ละห้าสิบบาทสามสิบบาท โอ้โหมีครบเลยนะครับเอาไว้วิ่งออกกำลังกายได้เลย ห้าสิบบาท โอ้โหห้าสิบบาทเองครับท่านผู้ชมห้าสิบบาท เอาไว้ เดินชิวๆได้ เบอร์อะไรเนี่ยดู ครับเบอร์อะไร ใส่สบายเลยห้าสิบบาทเองครับท่านผู้ชม เดี๋ยวลองใส่ดู เผื่อจะได้สักคู่อีก ใส่ง่ายโอ้ย นี่ครับโอ้ยใส่เล่นๆได้ห้าสิบบาทครับท่านผู้ชม ห้าสิบบาทเอง เอาคู่เนี้ย นี่ครับได้แล้วได้แล้วหนึ่งคู่ ห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชมถูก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  นับก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึง ครับห้าสิบบาทนะครับ สวยๆได้มาแล้วอีกคู่หนึ่งครับท่านผู้ชม นี่ครับรองเท้าไว้วิ่งออกกำลังกายได้เลยครับท่านผู้ชมนี่ ห้าสิบบาทห้าสิบบาทครับขอบคุณมากครับ ได้แล้วนะครับรองเท้าไว้วิ่งออกกำลังกาย ห้าสิบบาทถูกๆขอให้เดินนะครับได้ทันทีนะครับท่านผู้ชมนี่ ถ้าไม่เดินไม่ได้นี่ครับพวกผ้า ชุดนอนผู้หญิง ผ้านะครับเสื้อเชิ้ตตัวละร้อยตัวละร้อย แขนสั้นร้อยแปดตัวแปดสิบห้านะครับท่านผู้ชม มีครบเลยนะครับนี่ตลาดจันดีโอ้โหรองเท้าจุดนี้ก็มีอีกนะครับท่านผู้ชม มีอีกครับ อืมนี่รองเท้ามีอีก เยอะมากครับท่าน ห้าสิบบาทห้าสิบบาทเองครับท่านผู้ชม โอ้ห้าสิบบาทห้าสิบบาท นี่ครับ ห้าสิบบาทเองครับท่านผู้ชมถูกๆครับ ทั้งร้านเลยนะครับคู่ละห้าสิบบาทห้าสิบบาทโอ้โหมีครบเลยนะครับท่านผู้ชม มีครบเลย ครับ ผมได้มาแล้วอีกร้านตะกี้ห้าสิบนะครับท่านผู้ชม เนี่ยเดี๋ยวมาเดินในตลาดดูนะครับ ตลาดจันดีนะครับโอ้โหนี่ครับเสื้อผ้าของขายมากมายมากมายเลยผ้ามือสองหมวกมือสองก็มีครบ ครบนะครับท่านผู้ชมนี่ นี่ครับ เดินออกไป เนี่ยครับ ถนนสายหลักต่อนะครับถนนสายหลักก็นะครับท่านผู้ชม รถจะผ่านไปผ่านมาได้เลยนะครับเพราะแม่ค้าก็จะลงของด้วยนะครับท่านผู้ชม รถมอเตอร์ไซค์รถก็จอดได้นะครับ พอสำคัญที่สุดนะครับถ้ารถจอดได้ก็ คนจะเยอะจนคนจะเยอะนะครับนี่เยอะมาก นะครับเดินวนกลับโอ้โหยาวนู่นไปที่หน้าสถานีรถไฟเลยแต่หน้าสถานีรถไฟเขาจะ เป็นงานใหม่ๆผ้าใหม่ๆครับ จุดนี้เป็นผ้ามือสองครับ รถจะวิ่งผ่านไปผ่านมาตอนเช้าคนเยอะมากครับเพราะว่าวันนี้วัน เขาได้รับเงินหมื่นนะครับท่านผู้ชม เลยชาวบ้านก็ออกมาจับจ่ายใช้สอย คนจันดีก็ได้กรีดยางด้วยข้าราชการด้วยนะครับมีครบเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับก็เดิน
ครับตอนนี้ก็เวลาใกล้เที่ยงแล้วครับ ตลาดเขาจะวายประมาณเที่ยงเที่ยงถึงบ่ายครับท่านผู้ชม ก็ตอนนี้กำลัง จะได้เดินทางกลับไปเมืองนครต่อนะครับ ไปเมืองนครเดี๋ยวไปต่อตอนเย็นๆไปต่อที่สีชนนะครับ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิป ไอ เอฟ ซี ได้ชมกันต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ